กแบไม่อไรน่อไไม่เไไม่ดลยไม่ก่ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดีไม่กล้าเดี๋ยวเริ่มกับเาไม่ต้องไม่ต้องแล้วไงไม่้องไม่ได่อะไนะหล่นเร่งใหม่นะหล่นเร่อใหม่นะจับรอบนะจับรอบไปก่

มันเปิดแฟนแล้วเนี่ยตีมาเล่นด้วยไหมรึไงหนีเราไม่ไดอะไรเอาหนอนรอยู่หนอนีราอยู่ไม่มาคนนี้เล่นกันตั้นใเป้าไอ้มันจะนีอยู่แล้วคารนาไม่นัเพื่อนหรอหนวดที่ควนหนวดอะนี่อะนี่อนี่อาวาอกูมันหล่นไงกูมันหล่นเรนแว่นจะแตกละ ม่ตเลยอม่้องเยอตอเลอต้อพเไม่ต้เยอะไมอเไต้ยม่ต้อล้อเองเอองเไม่เลยอะไ่ม่ต้้อล้่อ่้เออล้ะไงไม่เ่ม้ยเย่ม่ออง ไม่แล้วไม่กันไม่กันไม่กันไปเฮ้ยอ้าไม่เอาไม่ตรงหรอเจ้าภาพมีไม่เคยโดนหลังไปไมยทำเลยโดเริ่มใหม่นะเดีสสมศดเพื่อนคนที่สี่หน่อยเดี๋ยวเขาดูอยาอื้างล่ะ อีเเอาชั้นี้ชั้นนี้กมีันี่แก้เราพี่แก้แก้แกต้องมามามองมองพี่ด้วยอะไรเนี่ยบิวก่อนรึเป่ใช่แกีแกก้เลยอะกดนเรีส์ก่อนอยู่ปะเนี่ยเ้แกีไม่ใช่อมวิ่เหรออย่ามตอนีเราหมายถึงอใช่ อย่แก้อย่ามั่นใจฉันมองไม่เห็นตาจีนเลยม่รกลัวหรอใาชาส่หุ่พาส่่าาคิดว่าเราจุบไปเรอโอ้มองแล้วไม่ชัหล่นหลับตาจุบๆไม่เจอูโอ้ยหล่เริ่มใหม่นะมไดีเมื่อนะ่าแล้ว